สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับ ทุกคนคือ ตังเมไปทำการดูซีรีส์เรื่องหนึ่งมาทุกคนซึ่งตังเมไม่ได้ react ให้ทุกคนดูนะแต่ตังเมดิ้นอยู่บนเตียงแบบ โอ้ยดักมากดักมากเลยอะทุกคนตังเมไม่รู้จะบอกทุกคนว่าไงตังเมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ react ซีรีส์แต่เรามา react ช่วงช็อตช่วง moment ฟินๆต่างๆให้ เรากับแฟนคลับของคู่นี้มารู้จักกันดีกว่านะจ๊ะเรื่องนั้นก็คือนับสิบจะจูบนะจ๊ะ ดีมาก คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่รักอัพอยู่แล้วนะคะอัพภูมิพัฒน์คือเป็นคนรักนางอยู่แล้วเพราะว่าตาม YouTube ของนางอยู่หนึ่ง แต่พอรู้ว่านางมาเล่นก็คืออ่ะรอสบกันแล้วก็เราค่อยดูแต่พอเราขอดูเผลอดูเท่านั้นแหละเฮ้ยหยุดดูไม่ได้เลยอ่ะอัพน่ารักและ น้องอ่ะแล้วคนที่ชื่อนบนายอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นบนายนบเก้าดิ <laughs> พาม นบเก้าก็คือนับสิบก็คือน่ารักอยู่นะหรอนับสิบหน้าเหมือนมังกรอ่ะทุกคนตังเมรู้สึกอ่ะ นับสิบหน้าเหมือนมังกรอ่ะใครคิดเหมือนตังเมบ้างพิมพ์มา อัพเหมือนกระต่ายนับสิบเหมือนมังกรนะจ๊ะก็คือคอมเมนต์มาถ้าใครคิดเหมือนตังเมแต่ถ้าคิดเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์นะจ๊ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกับ react แรกของนับสิบจูบก็คือเกมทายใจ Q&A นับสิบจะจูบนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในช่องนับสิบจูบนะจ๊ะโอเคไปกันเลยจ้า โอ๊ยน่ารักอะ Q&A นะสิบ and จีน น่ารักอะ จีนนับสิบ
มันเป็นระบบสั่งการแบบไหนครับผมเพิ่งรู้เหมือนกัน คิดว่าเป็นคนเข้าถึงยากครับ
เก๊กครับไม่มีการขยายความใดทั้งสิ้นเพราะว่ามันเก๊กได้แค่ประมาณ15
เอ้ย
นาที
อามน่ารักอ่ะ
ก็คิดว่าเป็นคนเข้าถึงยากฮะแต่พอได้สัมผัสตัวตนจริงๆเนี่ยรู้เลยว่ารั่วทั้งคู่ครับ บอกได้เลยคำเดียวว่ารั่วทั้งคู่
อัพน่ารักอ่ะอัพเป็นบุคคลที่เราหลงฟัน
สนิทกันมากขึ้น
ใช่สนิทกันมากขึ้นครับก็รู้ใจกันมากขึ้น
กระต่ายมากเลย
เรารู้ว่าเขาแบบประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นด้วย
ใช่ เยอะเลยครับเยอะเลยแต่ก็มีส่วนคล้ายบ้างนับสิบเนี่ยในแบบว่าจะเป็นนิ่งๆเป็นคนเรียบร้อยพูดจาแบบยังไงอะสุขุมนุ่มลึกแล้วก็แบบว่ามีเล่ห์เหลี่ยมในการพูดแบบว่าเอาง่ายๆคือเป็นคนฉลาดในการพูดโน้มน้าวคนเก่งวางแผนเก่งอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมเป็นคนไม่มีเหลี่ยมอะไรแบบนั้นเลยในชีวิตจริงผมก็จะเป็นคนแบบคิดอะไรตรงๆก็พูดตรงๆอะไรเงี้ยตัดสินใจแบบนั้นเลย
ใช่โน้มน้าวคนเก่ง จีนคือโดนโน้มน้าวเวอร์
คือตัวจีเนี่ยต้องจะมีความคิดที่ค่อนข้างจะซับซ้อนซึ่งบางทีเรารู้สึกว่าความซับซ้อนนี้มันเยอะเกินไปจากตัวเราโอเคเราก็เป็นคนที่คิดหลายชั้นแต่ว่าไม่ได้ขนาดตัวละครจีที่จะคิดแล้วก็สามารถทำ
ว่าที่ด็อกเตอร์นี่ก็ต้องคิดหลายชั้นนิดนึงนะจ๊ะ
ออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยตัวละครของมันเองเอ้างงเลย
ตอนแรกผมนึกว่าคุณจะตอบว่าตัวอัพเนี่ยน่ารักเหมือนจีน
อ้ายน่ารัก
ก็จีนแหละครับ
ผมก็ให้มันเป็นนับสิบเหมือนเดิมแหละ
เหมาะกับเขามาก หวังว่าทุกคนจะดูแล้วทุกคนจะหลงรัก
ให้มันเป็นนับสิบ
ในความเป็นอัพ บอกเลย
อ๋อ
จริงๆคุณเล่นดีจริงๆ
อ๋อ
คือให้ก้าวเล่นเป็นอะไรก็อยากให้เล่นเป็นนับสิบนะเพราะว่าอย่างตัวนับสิบอ่ะมันผมว่าเหมาะกับมันมากนะคือต่อให้จะต่างกันมากก็ตามอ่ะแต่ว่าคือพอเล่นไปเรื่อยๆเราเห็นภาพก้าวเป็นนับสิบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมว่าบทนี้แหละเหมาะกับมันที่สุดแล้ว
โอ้ยนกเก้านกเก้าน่ารัก หายใจนับสิบ
พร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม เออทำไม
เออตรงกันด้วยทำไมอ่ะ
นับสิบไม่มาเชื่ออะไรอย่างนี้หรอกนับสิบเชื่อในการกระทำของตัวเอง
โอ
อื
นับสิบ้เชื่
ม
ย
อนับสิบมีแบบแผนอยู่แล้วล่ะเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งสิ่งพึ่งพาทางจิตใจขนาดนั้น
นับสิบเนี่ยเป็นคนเชื่อตัวเองอย่างที่จีนพูดแล้วฮะ การกระทำของนับสิบเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกแล้วว่านับสิบเนี่ยเดินทางตามตัวเอง ไม่ได้สนใจเรื่องราวอะไรแบบนั้น ไม่ได้สนใจเรื่องพึ่งโชคหรืออะไรแบบเรื่องดวงอะไรแบบนั้นหรอก
ก็บ้านรวยนี่นะ
โอเคพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม อ่า
อ่าไม่ตรงกัน
ไม่ตรงแล้ว
ผมคิดว่านับสิบไม่น่าสนใจตอกบกกีน่าสนใจอย่างเดียวว่าจีนจะกินอะไร
ทำไมนับสิบเป็น
ตรงอ่ะก็มา ก็นับสิบต้องเข้าหาจีนแหละฮะ ก็ต้องทำต๊อกบกกีฮะ
อ่า
เขามีช็อตทำต๊อกโบกีด้วยเหรอ
เราสนใจต๊อกบกกีเพราะเขา
ใช
อื่ ม
โอเคหนึ่งสองสาม
ไม่เต้นเหรอ
ทำไมทำไมทำไม
ผมยังคิดภาพนับสิบเต้นซุมบ้าไม่ออก
ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันไม่มีทางเลยอ่ะ
ยิ่งจีนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย จีนไม่ใช่เป็นคนที่มาทำอะไรแบบนั้น
ไม่มีทาง
ไม่ลองเหรอเผื่อมัน
ไม่มีอะไม่มีทาง
ใช่
ขนาดแค่เขาจะซ้อมแบบว่าเป็น
เลย
character ที่ตัวละครที่เขาเขียนเองเนี่ย เขายังเงอะเงอะงักๆเลย
เอ้ย
ถ้าคิดภาพจีน้เต้นซุมบ้านับสิบเต้นซุมบ้าไม่ออก
ฉากนี อ่ะ บ้าน่ะ
หนึ่งสองสาม
ทำไมมีแต่หนึ่งมาเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเป็นหนึ่ง
นับสิบดูจะไม่ชอบสิ่งเนี้ย
เอาจริงนะเว้ย นับสิบอะสนใจได้ ถ้าอยากแกล้งคนจีนอะ
เออใช่
แก
นับ
ถ้าอยากแย่ง
คุณ
สิบเล่นใหญ่อยู่
คนจีน
จี
แล้ว
น
แต่ให้
โอ้ my god
นับสิบทำเองอะนับสิบไม่สนใจอะไรแบบเด็กๆแบบนั้นหรอกฮะ
เอ้ย เจ๊
โอเค
หายใจจีนหายใจจีน
หนึ่งสองสาม อ่า
สิบจริง
ก็บอกแล้วว่าคนจีนชอบกินของหวาน
แล้วอยากบ่นมาก คนบ้าอะไรกินขนมปังทาแยมพูนๆเท่าภูเขา
ชอบภูเขา ไม่มีขนมปังที่ทาแยมในเรื่องอ่ะใช้แยมสองขวดคือกินเสร็จอ่ะก็มีสิทธิ์ไปโรงพยาบาลต่อได้เลย
เอ็มสองขวด
นะฮะ
หนึ่งสองสาม
ก็อย่างที่บอกไปแบบเมื่อกี้แหละฮะ จีนเขาไม่ทำอะไรยอมทำอะไรบ้าๆแบบนั้น
เออจริง
เขาเป็นคนวิตกจริต
จริง
ขี้กังวล
เออจริงจริงไม่ตกจริต
เขาไม่ยอมเล่นอะไรแบบนั้น
ขนาดแค่ป้อนขนมกันในกองยังไม่อยากให้ป้อนเลย
คิดว่าอ่ะ
เขาส่งมาหนึ่งอ่ะอธิบาย
<laughs> แกไม่ดู
จีนต้องดูเพราะพี่บัวส่งมาให้ดูทำเป็นการบ้านจีนไม่ได้ดูเพราะว่าจีนอยากจะศึกษาขนาดนั้นถ้าจีนจะศึกษาจีนจะศึกษาอะไรที่เป็น
เอ้ ย มันเขินนะฉากเนี้ย
บทความมากกว่า
แต่ที่ผมยกอะผมก็มีเหตุผลเดียวกับคุณแต่แบบว่าคือเหมือนว่าพอโดนพี่บัวบีบมาอย่างเงี้ยมันต้องทำอะแล้วมันก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของจีนไปเลยที่แบบว่า
ฉากเซ็กซีน อ๋อ
พอมานั่งเขียนอะไรอย่างนั้นอะ
ไม่หาข้อมูลในเชิงแบบบทความในแบบอะไรอย่างนี้ไม่ได้มานั่งดูวิดีโอเล่น
แต่คุณก็โดนผมจับได้บ่อยอยู่นะ
ๆก็ดูเพราะมันจำเป็นต้องดู
โอเคโอเค
เปิดเสียงดังเชีย โบนัสเวิร์ด
หนึ่งสองสาม
เอาจริงๆนะเปิดมาไม่ต้องคิดไม่ต้องนับไม่ต้องอะไรเลยเปิดมาสามารถตอบได้เลยเปิดมาสามารถตอบได้เลย
เออทำไมอ่ะ
ต้องสนใจนับสิบที่สุดอยู่แล้วสิครับแต่ว่าจะสนใจยังไงเนี่ยต้องรอติดตามว่ะเฮ้ย
เอาย เอ้ย
ถ้าเป็น EP แรกๆจะตอบว่าไง
อะไรนะไม่สนใจหรอก
ถ้า EP สุดท้ายละ เออ
เออง่ายตาย
เออ หวังว่าทุกคนจะชอบในผลงานที่เราสร้างสรรค์ออกมาเราทีมงานตั้งใจทำกันมากๆครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฝากเรื่องนับสิบจะจูบด้วย
ชอบจ้าชอบ ชอบนะจ้าดูอยู่จ้า
ก็หวังว่าเราทำมันออกมาได้ดีที่สุดทุกคนเนี่ยทำมันออกมาด้วยความตั้งใจจริงๆ 100% กับมันจริงๆผมเชื่อว่ามันน่าจะต้องออกมาดีเช่นกันแล้วก็ทุกคนที่รอดูอยู่ก็จะไม่ผิดหวัง
น่ารัก ทุกคนคือเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ ต้องมีอยากแนะนำทุกคนดูจริงๆนะจ๊ะเดี๋ยวห้ามคิดอะไรมากนะห้ามคิดว่าห้ามคิดเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ทางการห้ามคิดว่ามันจะเหมือนชีวิตจริงเด็ดขาดแต่คือให้คิดว่าอยากมีแบบนี้ในชีวิตจริงอะทุกคน น่ารักมากนะจ๊ะแล้วเดี๋ยว ต้องมีจะทำการ react คู่นี้บ่อยๆนะจ๊ะถ้าชอบนะจ๊ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ต้องมีด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมเดี๋ยวต้องมีขออนุญาตไปอัดคลิปต่อไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายโอ้ยคนจีน